นั่นเปลือก เปลือกไหม
รู้สึกยังไงฮะเหนื่อย เหนื่อยก็เราก็ไม่เหนื่อยหรือเปล่าฮะ เมื่อยแล้วก็ไม่เมื่อย
น่าจะตาย
อ้าว
จะตายอีกแล้ว ตายแล้วไปอยู่คนเดียวได้ผมมีหมู่นะ
มันไม่ไม่พร้อมแล้ว ทุกอย่างมัน ถึงจุด ถึงจุดที่จะต้อง เออหยุดได้แล้ว พอแล้วค่อยตั้งต้นกันใหม่อะไรไกลเนี่ย
เขาไม่ยอมหรอก
อุปกรณ์มันยังไปได้อยู่
เขาจะจอบคอเลยเนี่ยจะไปเถิดหน้าเนี่ย
ไม่หรอกเขาก็มี
ไม่เอาไม่
เขามีกติกาแล้วเขาดูกันไว้แล้วไม่ใช่ว่าอยู่ๆไม่รู้เหนื่อยเหนื่อยเที่ยวไปเจาะคอไม่ใช่
อุปกรณ์มันไม่พร้อมนะฮะ <laughs> มันยังมันยังไม่ถึงกับ พัง แต่มันก็ชำรุดแต่มันมีโมเมนตัมเนี่ยฮะ
เป็นหมอจะรักษายังไงเป็นโรค เอ็นเอ็นเปื่อยยุ่ย
ไปกิน ไปต้มซุป
โอ้
มันเปื่อยยุ่ยทั้งตัวแล้ว
เอ็นเปื่อยก็ไปใส่ก๋วยเตี๋ยว
ดิฉันกินเนื้อเปื่อยไม่ลงเลย
ฟังข่าวแล้วกินเนื้อเปื่อย
ว่าเป็นมังสวิรัติ
เมื่อย
นี่ ผ่านมาห้านาทีแล้วเมื่อย
ไม่อยากพูดอะไร นอนดีสุด
ชีพจรตอนนี้ขึ้นไปถึง
อะไร
ร้อยเจ็ดแค่นอนเฉยๆแค่นอนลุกขึ้น
เหนื่อย
ถ้านอนเฉยๆนี่ประมาณเก้าสิบห้านอนลุกขึ้นประมาณร้อยกว่า
โอ้
เพราะนั้น พูดนี่ก็จะ
ก็จะเหนื่อยขึ้น
ไป
ผู้ที่จะใช้พลังงานมากกว่า
ของเรานี่ลองจับของตัวเองเท่าไหร่ตอนนี้ เจ็ดสิบแปดสิบ นั่นเอง
ใช่ประมาณ
มี ประสิทธิภาพถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แน่นอน
เข้าใจกายแล้วก็ต้องปฏิบัติ
ใช่
ตั้งแต่โสดา
ใช่
อนาคา อรหันต์ ต้องปฏิบัติไปตามลำดับด้วย กระโดดปุ๊บไปอรหันต์เลย
ไม่ได้ ผู้พ้นสังโยชน์สามนั่นแหละ ต้องพ้นวิจิกิจฉาในกาย คนไม่มีกาย คือเวทนาของเขาเนี่ย มันไม่ได้มีสัมผัสเป็นปัจจัย ไม่มีข้างนอก เวทนาเขาอยู่ดอกไปความเป็นปัจจัยเขามีไม่มีกาย ไม่มีกาย
ไม่มีผัสสะ
นะ
เขาไม่มีผัสสะจึงไม่มีกาย
ใช่ ไม่มีผัสสะ เพราะดังรับตาเนี่ยไม่มีผัสสะนะเพราะไม่มีกายนะ พอที่ตายถูไทยเป็นยังไงก็ ตูดขาด ตูดแตกหมดนะ จะเดือด
แต่เขาก็เห็นว่า กิเลสมันไม่เกิดอ่ะ
ก็ไปข่มเอาไว้ สัญญีสัตว์ ถ้าเข้าใจบทสมบูรณ์ สมบูรณ์วิญญาณที่ที่เจ็ดสัตวาสเก้าวิโมกข์แปด มันก็ครบที่วิโมกข์แปดก็ไม่ได้เริ่มต้น รูปีรูปานิปัสสติไม่ได้สัมผัส ไม่เห็น มันหลับตา มันไม่ได้ สัมผัสวิโมกข์แปดด้วยกาย เพราะงั้น ตราบใดที่ปฏิบัติ ในบุคคลเจ็ด ถ้าไม่ชัดเจนมีกายสักขี ไปไม่ออกไปไม่ข้ามพ้นมาเป็นวิมุตติไม่ได้ สิ้นอาสวะไม่ได้ ต้องมีกายสักขีตั้งแต่ทิฏฐิปัตตะ แต่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าทิฏฐิปัตตะจึงต่างกันกับ วิสุทธิ วิสุทธิเอออะไร
ศรัทธา
สัทธาวิมุตติ
อาจารย์ อาจารย์สาลี
ต่างแตกต่างจากสัทธาวิมุตติ เพราะสัทธาวิมุตติมันดักหลับตาไม่มีกายมันไม่ชัดเจนมันไม่ มันไม่ ละเอียดละออมันไม่เพียงพอ รุมรุมเครือเครือมันไม่เห็นความสำคัญ ไปไม่ออก ไปไม่ได้ เราก็ยังไม่เก่งโอ้ย จะตายก็พอกระเทิน ไม่ตายก็โอ้ย
พอมันตาย
คันมันก็ไม่
อืม
มันมันทำให้เห็นทุกข์ เป็น สยังวิญญาโพธิสัตว์ระดับเจ็ดเนี่ยทำให้เห็นทุกข์
ทุกข์อะไรครับ
ทุกข์
ทุกข์ขันธ์
ทุกข์ทั้งหมดเลยทุกข์ทั้ง
ทุกข์รวบยอดเลย
โลกย้อน ทุกข์ทั้งรูปนามสัญญาสังขารวิญญาณ
ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น
อ่า
ทุกนั้นเกิดขึ้นทุกนั้นตั้งอยู่ทุกนั้นดับไป
ตั้งอยู่ดับไป
โอ้ย ไปไว้
เห็นชัดเจน
ยังทุกวันนี้ยังนึกไม่ออกเลยว่า ชีวิตอยู่ได้ยังไง อยู่ได้ในไอ้น้ำกระป๋องนะ
ใช่
น้ำขวดน้ำขวดนั่นแหละ
อ้าว นี่อยู่มาหลายเดือนแล้วนะ
ระวังมันคว่ำลง
ฉันอาหารน้ำได้
ก็อยู่ได้ในน้ำน้ำน้ำกระป๋อง
มันท่านอาจารย์ขออนุญาต
ทุกอย่างก็ดีหมด
เสียอย่างเดียวไม่ดี
ทำไมครับ
ก็เสียอย่างไรทุกอย่างนี้หมดเลยเสียอย่างเดียวไม่ดี
อ๋อ อ๋อ มันเสียเนี่ยมันไม่ดี อะไรอย่างเดียวอ่ะ
อ๋อ อะไรนะเออ
ดีอย่างเดียวนี่คือยังไง
เออ ฆ่าสัตว์ก็ดี
กินเหล้าก็ดี โกงบ้านโกงเมืองก็ดี
ทั้งหมดนี่คือไม่ดี
ดีหมดดีหมดเสียอย่างเดียว ทั้งหมด
ไม่ดี
โกงลงอเวจีไปเลย มันไม่ดีสักอย่าง
อืม
ไม่ไปทำทำไม คนไทยเราดีๆ
อืม
ใครจะทำอย่างไรก็ทำไป บาปใครบาปมัน
อืม
วิบากใครวิบากมัน แล้วคุณก็ไปเอา standard standard ของสุดไปของ normal มาวัดอาตมา นั้นก็วัดไปพูดไปมันจะเป็นไปได้ มันจะไปถูกต้อง อาตมาว่าอาตมาปฏิบัติกับตนเองเป็น normal ของตนเองแล้ว ตาม supra normal ของอาตมาที่ได้ ชอบอย่างนี้แล้วมันก็ฝึกอย่างนี้แล้วมันก็ ใช้ประมาณอย่างนี้ รับมา input output ตามภาษาไป แล้วมันก็ได้อย่างนี้ แต่คนก็ยากที่เข้าใจ คือมันเป็นการสั่งสมการไม่สะสม เป็นการสั่งสมการไม่สะสม
ใช่ใช่ สะสมไม่สั่งสม
สั่งสมการไม่สะสม
อืมเป็นลักษณะสูงสุด
สั่งสมความศูนย์ อืมสั่งสมการไม่สะสม
การไม่สะสม
สั่งสมนี้สั่งสม
เสร็จแล้วก็พวกที่ normal ก็เอา มาตรฐานสะสมมาให้ อ้าวให้สะสมไม่สะสมก็ทรมาน
ฉันบาบยาหวานเสร็จแล้วก็ ไปไหมฮะจะขวดหนึ่งไม่ไหวก็ไม่เป็นไร
มันยังเหนื่อยอยู่
อ่าเพราะท่านจับเองดีกว่าจะไหวไม่ไหวก็แล้วแต่เพราะท่าน
ช้าช้าได้ช้าช้าได้
<laughs>
ช้าๆแล้วมันจะไปได้พระเล่มงาม
อ๋อ
อาตมาก็ไม่รู้จะเอาพระไปทำไม
อ๋อ
ไม่ไม่ต้องการพลาค่ะ
ไม่
มีพระฮะ
ไม่รู้จะเอาไปทำไมพระ
หืม
ทูท้ายไปไปก็ มันได้อย่างหนึ่งแต่มัน มันไม่ได้อย่างที่ควรจะได้
อย่างที่ควรจะได้คือมัน มันมันสดมันแบบนั้นใช่ไหมฮะแบบหนุ่มๆมันเรียกว่าไม่หนุ่มๆแล้ว <laughs> ถูไถไป แต่ว่าความอายุมากนี่ก็มี มีเขาเรียกมีน้ำหนักอีกแบบนะฮะ <laughs> ความ อืม มีพลังอีกแบบนะฮะ <laughs> ได้
เออสุชัยยังบอกเลยผมไอแล้วก็คุณแหม่มว่าที่เพราะท่านไอบอกไม่เป็นไรดี <laughs> สุชัยบอกผมไอทีไรด่าผมทุกทีเลย
<laughs> ไอ้ว่าท่านไอต้องไม่ผิด <laughs> คนละ
ไอแล้วไอไอกันผิดไอเพราะครูไม่ไม่ผิด <laughs> ดีไอเพราะครูไอดี
ไอดีกับไอเสีย โอ้ยดนดนดน อ่ะ ไปเลย
โอ้พ่อครูดื่มน้ำเกือบเกือบพันเกือบเยอะ
อ่ะ
ยังยังไม่เหมาะใจ ของ ผู้ที่ยึดถือมาตรฐานสากลโลก
<laughs>
เราบอกเราไม่ใช่มาตรฐานสากลโลกเรามัน
มาตรฐาน
supra normal มาเราเราไม่ได้ เป็นมาตรฐาน แต่จะไม่แต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่ abnormal นะ supra normal เราไม่ใช่ abnormal มันไม่เหมือนสามัญปกติเขาทั่วไป standard ของสากล เป็นพิเศษด้วย
ดังนั้นคนที่จะมาวัด
แต่อันนี้ไปการไปการศึกษา คนจะค่อยๆเข้าใจอ๋อ มันมี supra normal งี้ด้วยเหรออันเนี้ย ค่อยศึกษา มันเป็นเรื่องจริง สะสม supra normal นะ supra normal ได้
ซึ่งคนทั่วไปไม่รู้
อันนี้มันต้องศึกษาด้วยต้องสะสมด้วย โพธิสัตว์เนี่ยจะต้องศึกษา supra normal
งั้นพวกผมจะเอามาตรฐาน normal ไปวัดไม่ได้
ใช่ ไม่ตรงทีเดียว
สามัญไปวัดไม่ได้
ให้พวกเราศึกษาไป
อืม
<laughs> จนกว่าจะเป็นได้แบบนั้นอีกมันก็นานนะฮะ
อืม
อืม